ก็สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็แม่ควานพ่อควานนะคะก็ได้พาน้องน้ำฝนนะคะ มาอาบน้ำนะคะเตรียมตัวไปทำงานนะคะ หลังจากที่มีการ อักเสบนะคะ ขาด้านหลังนะคะ คุณแม่นะคะก็ วันนี้ก็ได้มาพาน้องมาอาบน้ำลำคลองนะคะ ซึ่งสายน้ำนะคะไหลจากเทือกเขาลงมานะคะ ก็เย็นฉ่ำชื่นใจนะคะ อากาศเย็นมากเลยนะ <laughs> สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่านนะคะ ก็เป็นบรรยากาศนะคะที่ตอนเช้านะคะที่ พ่อควานนะคะนำน้องนะคะอาบน้ำนะคะ เพื่อจะเตรียมทำงานนะคะ ก็ทำงานก็ได้มาสองวันแล้วนะคะ หลังจากที่น้องมีอาการปวดขานะคะ คุณแม่นะคะ ที่โดนนะคะ โดนไม้นะคะอะถูกขาน้องนะคะ ก็มีการอักเสบนะคะ ก็ได้มา ทำนะคะทำงานได้มาสองวันแล้วนะคะ วันนี้ก็ได้อัปเดตนะคะ ให้แม่ๆได้ชมดูว่าน้องอาบน้ำนะคะ สดชื่นนะคะ เย็นฉ่ำชื่นใจนะคะ น้ำนี่เย็นมากเลยนะคะ คุณแม่นะคะ น้ำนี่เย็นมากเลยนะคะ เพราะว่า น้ำมาจากเทือกเขานะคะ ก็เป็นบรรยากาศอย่างนี้นะคะ โอ้โห น้ำไหลแรงนะคะ <laughs> เพราะว่าช่วงนี้มันฝนตกนะคะคุณแม่นะคะ ฝนตก ก็น้ำจะ ในในห้วยนี้ก็จะจะจะเยอะ กว่าเก่าเลยนะคะ คุณแม่ว่าทุกครั้งถ้าไม่ไม่หน้าฝนน้ำก็จะไม่ไม่ไม่เยอะขนาดนี้นะคะ แต่พอดีช่วงนี้น้ำหน้าฝนนะคะ น้ำก็จะเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะคะ ก็รู้สึกว่าเย็น หนาวบ่น้ำฝนนะคะ หนาวหรือเปล่าลูกนะคะ <laughs> ก็จะอยู่เทือกเขานะคะ บริเวณนี้นะคะ ซึ่งเป็นแม่น้ำนะคะไหลจากภูเขานะคะลงมานะคะคุณแม่นะคะ ก็จะเป็นคลองน้ำนะคะ ที่ไหลมาให้น้องนะคะ ได้เล่นนะคะ ช่วงเวลา ช่วงเช้านะคะ หรือเย็นนะคะ หลังจาก ทำงานนะคะ เสร็จก็จะมาอาบน้ำให้ เย็น นะคะ ชื่นฉ่ำ เลยนะคะ น้ำฝนนะคะโอ้ สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่านค่ะนะคะ เข้ามาชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแม่ควานด้วยจ้านะคะ ก็เป็นบรรยากาศนะคะพ่อควานพาน้องนะคะจะขี้นาลองเด้อ เมื่อกี้ก็อ่านในเลย อืม กูจะอ้อเด้อ อืม เออเออเออ ประมาณนี้นะคะ เย็นมากเลยนะคะ คุณแม่นะคะ เป็นน้ำจากเขานี่เย็นนะคะ เย็นมากๆเลยนะคะ ก็อาการของน้องก็ดีขึ้นมากเลยนะคะ ก็ได้ทำงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อือหือนะคะ <laughs> เย็นฉ่ำชื่นใจเนาะน้ำฝนนะคะ เสร็จแล้วเนาะพ่อควานนะคะ เสร็จหรือยังเนี่ย เพราะว่าอาบตั้งแต่ อยู่ฝั่งโน้นแล้วเนาะนะคะ อ่าหิวหิว ชอบแน่นอนไอ้หนึ่ง อาบด้วยเลยกินด้วยนะคะคุณแม่นะคะอาบด้วยกินด้วยนะคะ ถูนะคะ อ่าสวัสดีทักทายแม่ๆหน่อยค่ะลูก
มานี่มานี่มานี่เร็วมา
อ่าสวัสดีทักทายแม่ๆยามเช้าหน่อยเร็วนะคะ
มา สวัสดีก่อนสวัสดีสวย สวัสดีหน่อยสวัสดีก่อน สวัสดีสวยเอาสวัสดีก่อนเร็ว
<laughs> สวัสดีทักทายแม่ๆหน่อยค่ะลูกไหน
สวัสดีสวย สวัสดีหน่อยเฮ้ย สวัสดีสวยสวัสดีก่อนสวัสดีสวย
ไหน <laughs> สวัสดีค่ะ
เฮ้ย สวัสดีสวยขาด้วยขาด้วยขอเซเบอร์ด้วยสวย
สวัสดีค่ะ
เสียงหน่อยเสียง จ้าก่อนเร็วเอาไหม สวย เอาไหม
สวัสดีค่ะ
ขาหน่อย ขาด้วยขาด้วยยกขาด้วยสวย สวย เสียง
อ่าสวัสดีค่ะนะคะ <laughs> เป็นการทักทายนะคะน้องนะคะน้ำฝนนะคะทักทายแม่ๆทุกๆท่านเลยนะ
เอา เอา เอา
น้องขึ้นมาแล้วนะคะอาบน้ำเสร็จก็
มา
จะได้เตรียมทำงานนะคะคุณแม่นะคะ
มา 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 มาเนี่ยมาเฮ้ย มา ต้องเรียกมามา มา มา
ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคุณแม่ ตัวดำปีเลยนะคะน้ำฝนนะคะอาบน้ำนะคะจาก เขานะคะซึ่งแม่น้ำไหลจากภูเขาลงมานะคะคุณแม่นะคะ ก็เป็นน้ำจากเขานี่ก็เย็นนะคะเย็นมากเลยนะคะ ก็รู้สึกว่า กระปรี้กระเปร่าเนาะน้ำฝนนะคะ <laughs> หลังจากที่ น้องเจ็บขานะคะก็ หายแล้วนะคะคุณแม่นะคะก็ได้เตรียมอาบน้ำนะคะจะได้ทำงานนะคะ อ่า เดินตามพ่อควานเนาะ อืมตัวดำปีเลยนะคะ สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่านจ้า เดินตามพ่อควานนะคะก็จะต้องให้น้องตากแดดก่อนสัก ระยะหนึ่งเนาะสักพักหนึ่งนะคะคุณแม่นะคะก่อนที่จะ เอา ที่นั่งนะคะให้กับน้องนะคะ รับนักท่องเที่ยวนะคะช่วง นักท่องเที่ยวก็จะมาช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงนะคะ นักท่องเที่ยวก็จะมาช่วง สิบเอ็ดโมงนะคะ ก็ หลังจากอาบน้ำเสร็จก็จะให้น้องตากแดดนะคะ สักพักหนึ่งนะคะเพื่อจะได้ให้ตัวแห้งนะคะ อืม อันนี้ก็จะเป็นหญ้าของพ่อควานนะคะ ที่เกี่ยวมาเต็มรถสลิงนะคะ หลังจาก
มามา
เลิกงานนะคะ
มา
อืม อันนี้ก็จะเอาน้องตากแดดไว้ก่อนเนาะนะคะ แล้วถึง จะได้น้องเอาที่นั่ง เขาเรียกแยงเนาะ เขาเรียกว่าแยงนะคะ ภาษา ภาษาละ ทางอีสานเขาเรียกว่าแยงนะคะ แม่ฟานก็ไปเป็นที่นั่งนะ ของน้อง นะคะ เพราะว่าจะให้ลำ ตัวน้องแห้งก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็น น้องน้ำฝนน้ำฝนสวัสดีทักทายแม่ๆหน่อย ค่ะสวัสดีค่ะ ไหน <laughs> สวัสดีค่ะสวยๆสวัสดีค่ะเสียงสวัสดีค่ะอ่าไหนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีแม่ๆก่อนเลยลูกสวัสดีแม่ๆ ก่อน อ่า โอนใหญ่เลยโอนใหญ่ ทักทายแม่ก่อนนะคะมีอันนั้นเพื่อ ให้น้องตากแดดอย่างนี้ก่อนสักพักนะคะกินหญ้านะคะคุณแม่นะคะ สวัสดีค่ะผู้ชม สองท่านจ้า เข้ามาชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแม่ควานด้วยนะคะ กินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะคุณแม่นะคะ กินอย่างเดียวเว้นแต่นอนนะคะ อ่า สายฝนสวัสดีทักทายแม่แม่หน่อยค่ะลูกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนไหนสวัสดีค่ะ ไม่เอาอีกแล้วไม่เอาอีกแล้วโอ้แม่ควานบอกให้สวัสดีไม่เอาเลยเนี่ย อ่ะสวัสดีค่ะมา สวัสดีแม่แม่ก่อนเลยลูกสวัสดีค่ะสวย ไหน ไหนล่ะ อ้าว <laughs> อ่าสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะเสียงสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีแม่แม่ก่อนสวัสดีค่ะเสียงก่อนเลยสวัสดีค่ะ ไหนโอ้ยไม่เอาเลยไม่เอาเลยเกเรแล้วเกเรแล้วสายฝนนี่ไม่เอาเลย ไม่สวัสดีแม่แม่เลยเนี่ย ไม่น่ารักเลยนะคะไม่น่ารักเลยนะคะสวัสดีทักทายแม่แม่ก่อนค่ะลูกสวัสดีค่ะเสียงสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เออสวัสดีค่ะอ๋ออีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งสวัสดีค่ะอีกครั้งหนึ่ง อ่าอีกครั้งหนึ่งสวยๆอ่า <laughs> ทักทายแล้วนะคะคุณแม่นะคะ คือน้องสายฝนนะคะอาบน้ำตั้งแต่เช้าเลยเนาะน้องสายฝนอาบน้ำก่อนพี่น้ำฝนอีกเลยนะคะคุณแม่นะคะ คอมเมนต์ทักทายได้นะคะคุณแม่จ้า ก็จะได้จะไปทำงานนะคะ อ่าอีกครั้งหนึ่งทักทายแม่แม่ก่อนเด้สวยๆอีกครั้งหนึ่งไหน ไหนล่ะเอาอีกไหมลูกเอาอีกไหม อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวย สวัสดีค่ะ อ่ะอีกครั้งหนึ่ง อ๋อ <laughs> คนสวยของเรานะคะ น้องสายฝนนะคะ ช่วงนี้ก็แดดเปรี้ยงเลยนะคะ คงไม่ฝนนะคะอันนี้ก็จะเป็นการ ตั้งเสานะคะคุณแม่นะคะ ที่พ่อควานได้ตั้งไว้นะคะ นี่ก็ได้สองเสานะคะก็บริเวณนี้ค่ะ ก็รอ อีกสองเสานะคะ ได้สอง ยังเหลือสองเสาอีกนะคะไปต้องไปค้นมา นี่ค่ะ สูงมากเลย <laughs> พ่อควานตั้งสูงกว่าของน้องของพี่สายฝนอีกนะคะ ก็จะเป็น แบบนี้นะคะคุณแม่นะ เพิ่งได้สองเสานะคะ ก็ต้นใหญ่เนาะยก ยกไม่ได้เลยนะคะต้อง ใช้รถนะคะใช้รถสลิงนะคะของพ่อควานนะคะขนมานะคะ เพราะว่า เป็นเป็นเป็นไม้เนื้อแข็งนะคะเพราะว่าพ่อควานเขาบอกว่าเอา ไม้ที่มันแข็งแกร่งสักหน่อยนะคะเพราะว่าเราเอาต้นไผ่นี่ <laughs> มันก็อยู่อยู่ได้อยู่แต่หักหมดนะคะคุณแม่นะคะตรงนี้นะคะหักแล้ว ต้องประคับ ไม้นะคะ ค่ะ นี่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจกับแม่ควานแม่ควานนั้นก็ขอขอบคุณค่ะนะคะไลฟ์นี้นะคะ ก็ขอจบไลฟ์ลงเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ แม่ควานขออนุญาตปิดไลฟ์เลยนะคะคุณแม่นะคะเพราะว่าน้องก็จะได้เตรียม ใส่นะคะใส่ที่นั่งนะคะ อ่าแห้งแล้วน้ำฝนนะคะอ้าวครึมมาอีกแล้วฝนนี่ แม่ควานนั้นก็ขออนุญาต ลงไลฟ์เลยนะคะคุณแม่เลยนะคะคุณแม่นะคะสวัสดีค่ะ